สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยกล้องตัวนี้ไม่สวยเลย กับกล้องตัวนี้ เช้ามาทำกับข้าวไหว้ตรุษจีนครับ วันนี้ตรุษจีนมันไหว้ กล้องไม่สวย ไม่มีใครเข้ามาเดี๋ยวก็ลบทิ้ง <laughs> ตี 5กว่าแล้วตื่นกันหรือยังตื่นกันหรือยัง นี่ ทำกับข้าว เตรียมของไหว้ เตรียมของไหว้ ผลไม้ขนมเดี๋ยวจะผัด มีสัวเนี่ย ก็นี่ก็ทำเสร็จแล้ว เตรียมผัดระวังอีกหน่อย เป็ดก็อุ่นไว้ละเป็ด หมู นี่ก็หม้อหนึ่ง ต้ม กระดูกหมูหน่อไม้ แห้ง นมเทียนนมเข่ง อุ่นไว้ละ เดี๋ยว 7 โมงก็จะไหว้ โอ้ย2 นาทีแล้วยังไม่มีใครเข้ามาเลย เดี๋ยวดูดิ มีใครเข้ามาเดี๋ยวดูดิ นี่ดูยังไง เข้ามาแป๊บออกไปเลย ใครเข้ามา ปักหมุด อ๋อปักหมุด ครับทราบ อ้าวสวัสดีครับคุณลุงชัดชาย ลองไม่เคยไลฟ์สด ลองดูเช้านี้วันไหว้ เอากล้องตัวเก่าอ่ะมันไม่ค่อยชัด แต่เครื่องเมื่อกี้ชัดแต่ผมลบทิ้งไปแล้ว เพราะไม่มีใครเข้ามาดู เดี๋ยวจะผัด นะ ผัดหมี่มีซั่ว ลวกไว้แล้ว ผัดถั่วงอก ขนมเทียนขนมเข่งนี่ก็อุ่นไว้แล้ว อุ่นไว้แล้ว7 โมงเดี๋ยวจะไหว้ หมูเป็ด นึ่งไว้เรียบร้อยแล้ว มีต้มนี่อีก ต้มหน่อไม้แห้ง กับกระดูกหมู กับข้าว3อย่าง ก็ <coughs> ทีนี้ของหวานก็มีผลไม้3อย่าง ก็นี่ของหวาน ให้กล้องตัวเก่ามันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ก็ดูไปก่อนก็แค่ลอง ดู ตี 5 กว่าแล้ว นี่ กุ้งต้ม ตาเพชรสวัสดีครับ เราหัดไลฟ์สด <laughs> หัดไลฟ์สด เดี๋ยวไอ้นี่ก็ลบทิ้ง <coughs> ใครเข้ามาก็คอมเมนต์ทิ้งไว้หน่อย หัด ไม่เคยไลฟ์สด กาแฟเช้ากินไปแล้ว กินกาแฟเช้าไปแล้ว สั่นไหม ผมถือกล้องเนี่ย สวัสดีครับตาเพชร ใครอ่ะ โอ้ย โอ้แม่น้อย แม่น้อยเข้ามาขอบคุณมากขอบคุณมาก โอ้เข้ามา5 คนแล้วเว้ย ครับ แม่น้อยสวัสดีครับ โอ้ย เช้านี้ไหว้ว่าแม่น้อยที่บ้านอ่ะ ผมเช้านี้จะวันนี้วันไหว้นะ ทำกับข้าว ก็เลยไลฟ์ในครัวนี่แหละ ยังไม่สว่าง เสียงชัดเจนไหม สี่คนละโอ้ยไลฟ์สดวันแรก ในรอบปีมีคนเข้ามาดูสี่คน โอ้ดีมาก อ๋อ แม่น้อย ไม่ใช่คนจีนไม่เป็นไรผมก็ไม่ใช่คนจีน ผมก็ยังไหว้เลยไหว้บรรพบุรุษ แล้วก็ไหว้หิ้งพระ ไหว้หิ้งพระบรรพบุรุษอะไร แล้ว ตั้งดีกว่า เสียบตั้งกล้องดีกว่ามันสั่น ปักหมุดยังไงวะยังทำไม่เป็นเลย โอ้ยมันสั่นขอโทษทีเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บ เอาใส่ขาตั้งก่อน โอ้ คนไม่เคยทำก็แบบนี้ โอ้ย ไม่เคยไลฟ์สดโอ้โทษที เดี๋ยวแป๊บนึงสั่นหน่อย ใส่ขาตั้งก่อน ตั้งไม่ต้องถือ เอ้ยโอ้ย เอาอะไรเนี่ย พังแล้วเปล่า <laughs> เรียบร้อยนะ หันมุมดีๆ อ๊บ เดี๋ยวหันมุมก่อน ได้แล้วขาตั้ง เราจะได้ไม่ต้องสั่นนอกแงกก็แงก นิ่งไหม สวัสดีครับคุณการสวัสดีครับ เดี๋ยวกลับกล้องมาดูหน้าหน่อย นี่ นะสวัสดีครับทุกคน วันนี้วันไหว้ ก็เลยทำกับข้าวไหว้ แล้วดูยังไง ไอ้เครื่องดูเดี๋ยวดูเลย เครื่องดู เข้าไปที่ YouTube เข้าไปที่ YouTube เปลี่ยนเอาช่องลูกสาวดู ทำไม่เป็น อ้าวมาเลยมาเลย ดู อยู่นี่อยู่นี่ อ้าวโฆษณาเลยโอ้ยไปดู ข้าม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  เฮ้ย เดี๋ยวโดน ง่าย เฮ้ย ทำไมเสียงอย่างนี้วะ เสียงมันเลย เสียงมันเลย ทำกับข้าวละ ปิดไปปิดไป ทำกับข้าวละ เอาละจะเริ่ม ผัดแล้ว ตีอะไรแล้วตี 5:30แล้ว แล้วก็ นี่ ผัดหมี่ก่อนผัดหมี่ก่อน แล้วตั้งกล้องอะไร อยู่เป็นเพื่อนคนหนึ่งตาน้อย เดี๋ยวไปไหนอ่ะเปิดทิ้งไว้เครื่อง เดี๋ยวผมผัดหมี่ เอาแล้ว15 นาทีก็จะลงละแล้วก็ เอาไว้ ข้อความ ปึ๊บ และจะละ และ จะละอะไรระบบจะแสดงข้อความทั้งหมด มี ไม่มี อันนี้ ใครเข้ามาใครเข้ามา มันต้องหาอีก <coughs> กองไหมกองไหม เอาอะไรอย่างงี้ แล้วผัด เปิดแก๊ส ใส่น้ำมันลงไป เตรียมด้วย ผัดหมี่ผัดหมี่ มีเหลือง ใส่กุ้ง ใส่หมี่ลงไป น้ำต้มลงไปหน่อยให้แห้ง แห้งแล้ว มาดู ได้เลย นี่ เลย ปรุงรส ใส่อะไร นี่รสดี รสดีใส่ไป1 ช้อน 2 ช้อนพอละ เดี๋ยวเค็ม น้ำตาล ทราย ลงไป1 ช้อน2 ช้อน3 ช้อน ผัดหมี่แล้วออกหวานนิดๆใส่ไป4 ช้อนเลย นี่ อะไร หอยนางรม ใส่หอยนางรมไป อ้าว อ๋อ แห้งเลย กลิ่นหอมกลิ่นหอมนี่ไฟหน่อยไฟแรง กลิ่นหอมมาก มีแล้วก็ กุ้ง ไม่ต้องชิม ของไหว้เจ้าไม่ต้องชิม คราวนี้ก็ ต้นหอมต้นหอม ใส่ลงไป เดี๋ยวไปใส่นั่นหน่อย ใส่ถั่ว หอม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  ปิดแก๊ส ได้แล้ว นี่นะ พ่อครัว สมัยก่อนไปเป็นกุ๊กอยู่ที่เรือทัวร์อยู่หลาย2 ปี 3 ปี ทำกับข้าวให้แขก แขกส่วนมาก เรือทัวร์นี่แขกส่วนมากจะเป็นพวกต่างชาติฝรั่ง สิงคโปร์จีน เที่ยวกันแล้วก็ทำ ก็เป็นอันแค่นี้ มีใครเหลือใครดูสี่คน ขอบคุณมากครับ เป็นอันว่าคลิปนี้เราเอาแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ